สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลายฟ้า channel นะคะ อันนี้เราก็จะมาศึกษาดูงานต่อนะคะ ก็จะมีการทำ พริก แกงส้มแกง ยวนนะคะ แกงส้มยวนนะคะ ก็ อร่อยมากนะคะพริกแกงส้มยวน แล้วก็จะมี การ ฝึก ทำที่นอนกับหมอนด้วย
วันนี้เราก็มาศึกษาดูงาน
หลอดนะคะ หลอดดื่ม่น้ำนี่แหละนะคะ
ที
หลอดพลาสติก
วัด
ไปดูกันเลยนะคะว่า
อุดมอะไรนะ
งานน่าสนใจขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
อุดมมงคล อุดมมงคล เขาน้อย เอามาปะกันอีกแล้ว หนูว่าหนูเอาเสื้อมาพิษมาเบอร์ L อ่ะ หนูตรง XL L แต่ว่ามันเป็นเสื้อยืดไง โอ้ มีของขายด้วยนะคะ นี่ไงเนี่ยเอาไปเต้น เนาะ <laughs> ซื้อไปให้หลานอีกแก้วไง
ข้างบนไซส์เล็กสุดคือ S M L XL ข้างล่างคือใหญ่ใหญ่เลยค่ะ ชมได้เลยสินค้า
กาญจนบุรีเสื้ออย่างนี้ใส่เด็กร้อน
เดี๋ยวของฝากค่อยมาดูนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูงานกันก่อนเนาะ เดี๋ยวของฝากแล้วค่อยลงมาดูนะคะถ้าใครไม่เข้าห้องน้ำเดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนเลยค่ะ
นำโอ่งกับพลาสติกถุงหิ้วมานะครับ มาทานร่วมกัน ก็ทุกครั้งก็ประมาณ100 ถึง 200นะครับ มาทานร่วมกันเสร็จแล้ว อาหารที่เหลือที่ผู้บริหารจัดเอาไว้ ก็ใส่ปิ่นโตใส่กล่องข้าวคืนกลับไปทานมื้อเย็นได้อีกนะครับ เช้า8 โมงเราก็มีการตรวจวัด ตรวจสุขภาพให้ และหลังจากนั้นก็รื่นเริงมีคาราโอเกะมีการประกวดสวยงามประกวดเดินแบบ มันทำให้สุขลักษณะจิตของเรานั้นดีขึ้นนะครับตอนก่อนเรารับเงินที่เทศบาล ก็พูดปะพูดคุยกัน เดี๋ยวนี้พอโอนเงินก็ไม่ได้เจอกัน เดือนหนึ่งเจอหน้ากันทีก็คิดถึงนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ที่นำมาเล่าให้ท่านฟังสำหรับวันนี้นะครับ ท่านจะได้ชมเรื่องอาหารเป็นยาโภชนาบำบัดนะครับ ซึ่ง เป็น อาหารพื้นถิ่นที่เป็นต้นกำเนิดของหมู่ที่1บ้านลิ้นช้างของเรานะครับ เดี๋ยวท่านจะได้ชิมว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นการซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เป็น upcycle เอาจากหลอดกาแฟนะครับ มาทำที่นอนหลอดเหมาะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุนะครับ ว่าทำอย่างไรเอาหลอดมาทำที่นอนได้ มาทำหมอนได้ ลดภูมิแพ้ ลดแผลกดทับได้อย่างไร มีประโยชน์สำหรับกลุ่มสวของเรา
นะคะแล้ว แต่ละบริหาร
ทุกท่านนะครับถ้าท่านนำเอาไปปฏิบัติ
นะคะ อาจจะมี
ท่านจะมีประโยชน์อย่างสูงสุดเพราะว่าทั้ง
นะคะ อาหาร
400-500 2 ปีที่เราเปิดรับหลังจากโควิดเนี่ยเกือบพันคณะที่มาดู ได้รับความชื่นชมแล้วก็นำไป
นะคะดูดน้ำนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดนะคะตอนนี้ สูงวัยนี่มาจากหลีกเลี่ยงคำว่าสูงอายุค่ะ เพราะยังไม่แก่ ค่ะก็เลยเลี่ยงคำจากสูงอายุเป็นสูงวัยนะคะเพราะยังอ้อๆอยู่ค่ะใจยังสู้นะคะแต่สังขารไม่ค่อยได้ค่ะ <laughs> นะคะค่ะอันนี้เป็นการเลี่ยงคำนะคะเลยชื่อชมรมผู้สูงวัยแล้วก็เลยได้ตัวย่อว่าสวสว ค่ะนะคะค่ะส่วน การใช้หลอดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือเกิดแล้ว บอกว่าพยายามเลี่ยงคำว่าแก่นี่เลี่ยงไม่ได้เนาะสูงวัยนะคะแล้วทีนี้เหลือก็จะเจ็บ กับตาย เกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมคะเกิดแล้วก็สูงวัยแล้วแล้วก็เจ็บแล้วก็ตายทีนี้การเจ็บก็จะต้องใช้นี่แหละค่ะที่นอน หลอดดูดน้ำนี้นะคะอาจจะมีประโยชน์กับเรานะคะก็คิดว่าแค่เกริ่นๆมานะเนี่ยยังรู้ว่ามันมีคุณค่าเยอะเราก็จะพยายามศึกษาดูงานและก็นำไปใช้ก็ต้องขอขอบพระคุณวิทยากรนะคะทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งคือท่านสุวัฒน์ตระกูลชมดงนะคะท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองปากแพรกค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอกาสนี้ท่านเอาป้ายมาด้วยไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะถ่ายภาพด้านหน้านี้นะคะเดี๋ยวแม่ๆยืนนะคะพี่ๆยืนค่ะ ละค่ะเดี๋ยวนับนะคะ3 2 1แล้วยิ้มสวยๆเลยนะคะ คนห่างวัดแม่ห่างลูกผู้หญิงสมัยนี้เก่งเกินนะคะ เก่งเกินไปจนไม่มีเวลาดูแลครอบครัวนะคะเพราะเก่งจริงๆผู้หญิงนี้เป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอเป็นรัฐมนตรีเห็นไหมคะนะคะเป็นทหารด้วยนะเป็นตำรวจก็มีนะคะแล้วก็ยศไม่ธรรมดานะคะก็เป็นผู้บริหารระดับสูงทั้งนั้นฉะนั้นเนี่ยเวลาผู้หญิงเนี่ยเราเก่งกว่าผู้ชายไม่มีผู้ชายใช่ไหมอุ้ยมีอยู่หนึ่งคนค่ะ เราเก่งกว่าตรงไหนคะเพราะเราอุ้มท้องได้ตั้ง9 เดือนเนาะถ้าผู้ชายอุ้มถือว่า เทวดาคงให้เหลือ3 เดือนนะคะเพราะถ้าอุ้ม9 เดือนอุ้ยมีผู้ชายอีก2 คนข้างหลังขออภัยค่ะ หนูมีน้องชายอยู่อุ้ยมาอีกคนแล้วเลิกพูดดีกว่า นะคะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยกำหนดให้ผู้หญิงเป็นคนอุ้มท้องนะคะค่ะดังนั้นผู้หญิงเราเนี่ยก็คือ มือก็ไวดาบก็แกว่งนะคะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยให้เก่งแค่ไหนเนี่ยก็ทำอะไรดีสองอย่างไม่ได้หรอกเขาบอกมือนึงเนี่ยให้เขียนวงกลมมือนึงให้เขียนสี่เหลี่ยมนะคะถ้าเขียนได้เป็นยอดมนุษย์เขาเรียกอัจฉริยะหนูลองแล้วค่ะถ้ามือนึงเขียนวงกลมไอ้มือสี่เหลี่ยมมันจะหยุดทันทีถ้ามาเขียนสี่เหลี่ยมอีวงกลมมันก็หยุดหนูเขียนพร้อมกันไม่ได้นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าบางคนทำได้แต่ว่า 90% ทำไม่ได้นะคะฉะนั้นเป็นเครื่องบ่งบอกว่าธรรมชาติมนุษย์เนี่ยทำอะไรได้ดีพร้อมกันสองอย่างเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะคะดังนั้นท่านนายกจึงสนับสนุนให้บทบาทของ
มองไม่เห็น
พระพุทธศาสนาเนี่ยมีบทบาทต่อสังคมไทยนะคะเอาเป็นศูนย์กลางดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับวัดเทศบาลใช้วัดนะคะหรือห้องประชุมแห่งนี้ในการฝึกอาชีพนะคะในการอบรมทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุกลุ่มอาชีพกลุ่มสตรีนะคะ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้าวัดมากขึ้น <coughs> เขาบอกว่าท่านนายกบอกว่าเวลาฝนตกอะค่ะ ไม่ต้องตากฝนก็รู้ว่าหนาวก็รู้ว่าเย็นนะคะเช่นกันเข้าวัดไม่ต้องฟังพระเทศน์ ก็ได้ความร่มเย็นจากพระพุทธศาสนาเหมือนกันนะคะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงรับคณะกันที่วัดค่ะเอาละค่ะโอกาสนี้หนูจะขออนุญาตเรียนแนะนำนะคะท่านรองนายกที่มาให้การต้อนรับท่านอยู่ในขณะนี้นะคะท่านเป็นอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรก3สมัยนะคะในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นท่านก็ดำรงตำแหน่งประธานสภาด้วยนะคะ ต่อมาท่านได้รับความไว้วางใจจากท่านนายกค่ะได้ มาดำรงตำแหน่งนะคะรองนายกเทศมนตรีตำบลปากแพรก2สมัยนะคะและเมื่อเราขยับฐานะขึ้นเป็นเทศบาลเมืองนะคะเมื่อ3ปีที่แล้วนะคะท่านนายกก็ยังให้ความไว้วางใจ ให้ท่านรองนายกท่านนี้นะคะเป็นขุนพลคู่ใจนะคะจนถึงปัจจุบันขออนุญาตเรียนแนะนำนะคะท่านสุวัฒน์ตระกูลชมดงรองนายกเทศมนตรีเมืองปากแพรกค่ะ ค่ะแล้วก่อนที่จะได้กล่าวต้อนรับนะคะขออนุญาตนะคะให้ทางเทศบาลตำบลลานกระบือแนะนำคณะของท่านให้เราได้รู้จักบ้างเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองปากแพรกนะคะก็ขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนแนะนำนะคะวันนี้เทศบาลตำบลลานกระบือนะคะก็ได้รับเกียรติมาศึกษาดูงานของเรานะคะก็ขออนุญาตแนะนำนะคะ ท่านรองนายกนะคะที่นำทีมของพวกเรามานะคะท่านรองนายกท่านรองจิรพรหอมขจรค่ะ ค่ะแล้วก็ ประธานชมรมผู้สูงวัยเทศบาลตำบลลานกระบือของเรานะคะนางอุบลสายจิตค่ะ ค่ะแล้วก็ ทุกๆท่านนะคะก็จะเป็นสมาชิกชมรมผู้สูงวัยเทศบาลตำบลลานกระบือของเราค่ะค่ะแล้วก็ตัวดิฉันนะคะนางกิติรัตน์เรืองวงศ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมนะคะรับผิดชอบงานผู้สูงวัยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะดิฉันอยากจะถามเหลือเกินว่าใครเป็นคนคิดคำว่าสูงวัยเป็นคนแรก คะอ๋อ อยากทราบว่าใครเป็นคนกำหนดคำว่าสูงวัยวัดตรงไหนคะเพราะดูจากหน้าตาของพี่ๆแล้วเนี่ยอายุเพิ่งจะ18เท่านั้นใช่ไหมคะ ตรงไหนสูงตรงไหนสูงนะตรงไหนสูงพูดก่อนนะคะเอาละค่ะโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองสุวัฒน์นะคะได้กล่าวต้อนรับในฐานะเจ้าของบ้านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ตบมือที่
ครับสวัสดีตอนเช้านะครับ
ตบมือกัน
เรียนท่านจิรพรหอมขจรนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลลานกระบือนะครับแล้วก็พี่น้องสูงวัยทุกท่านนะครับก็ผมก็หลักหกใกล้หลักเจ็ดแล้วนะครับก็คงรุ่นเดียวกันนะครับก็วันนี้เทศบาลเมืองปากแพรกรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะจากเทศบาลตำบลลานกระบือกำแพงเพชรนะครับเพราะว่าปีนี้เราก็ไปมานะครับเราไป อุตรดิตถ์กำแพงเพชรแล้วก็ลำปาง อีกส่วนก็ไปเชียงรายเชียงใหม่ ปีหนึ่งเราไป8คณะนะครับของเรา ยังเหลืออีก2คณะ มีกำนันผู้ใหญ่บ้านกับอปพลที่จะไปประจวบแล้วก็อปพลไประยองนะครับก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับจากพี่น้องกำแพงเพชรนะครับเพราะเมืองกาญจนบุรีนั้นใครมาแล้วต้องแวะเยี่ยมเมืองปากแพรกปีนี้400กว่าคณะไปแล้วนะครับที่มาแวะเยี่ยมเรานะครับปีที่แล้วก็400กว่าปีนี้เราคาดว่าจะ600กว่าคณะที่จะมาเยี่ยมเยียนเรา ครับเพราะกาญจนบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับใครมากาญจนบุรีเมืองปากแพรกของเรานั้นก็ให้การต้อนรับนะครับในการศึกษาดูงานเพื่อไปเบิกจ่ายกับทางสตงนะครับก็ต้องมีการดูงานแล้วเราก็ได้พักผ่อนอริยบทด้วยนะครับ ว่า ของเรานั้นเรื่องดั้งเดิมนะเรามาจากองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับปี39แล้วก็มายกฐานะเป็นเทศบาลตำบลปี51นะครับเราเติบโตแบบก้าวกระโดด ปี63เราก็ยกฐานะเป็นเทศบาลเมือง ที่ของคุยกับท่านรองก็ของท่านมี 20,000 กว่าใช่ไหมประชากรของเราก็ 20,000 กว่าแต่ 29,000 นะครับใกล้ 30,000 แล้วนะครับเฉพาะผู้สูงอายุอย่างเดียวในเขตเทศบาลเมืองปากแพรกมีอยู่ 5,000 กว่าคน นะครับก็ไม่ได้น้อยนะครับ 5,000 กว่า ก็ เราก็มีกิจกรรมทุก
อันนี้นะคะจะราคาถูกกว่าแบบขวดเนี่ยครึ่งหนึ่งขวดเนี่ยราคาขวดละ70 บาทนะคะแกงส้มขวดแต่เป็นแกงส้มแบบซองอยู่ที่35 บาทเท่านั้นเมื่อทำออกมาแล้วใส่ปลาใส่ผักนะคะใส่กุ้งได้ปริมาณเท่ากันคือชามใหญ่ๆสามารถทานได้ 3-4 คนนะคะดังนั้นเนี่ย ข้อดีของแกงส้มผงก็คือ 1อยู่ได้นาน1ปี2พกพาง่ายสะดวกราคาถูกกว่านะคะกรณีที่เราจะทำเพื่อจำหน่ายเนี่ยไปต่างประเทศได้อะไรได้ค่าขนส่งไม่แพง ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้จึงนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อที่จะให้คณะศึกษาดูงานจากทั่วประเทศนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งสามารถนำเรื่องนี้ไปใช้กับชุมชนนะคะในพื้นที่นั้นๆได้เพราะดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าในทุกแห่งทั่วประเทศของเรานั้น อาหารทุกชนิดของไทยล้วนเป็นยาทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าอาหารทุกชนิดของเรานั้นมีสรรพคุณเป็นยาเรามีใบแมงลักใบกะเพราเรามีพริกนะคะเรามีมะนาวมีส้มนะคะแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกนะคะที่แทนความเปรี้ยวเช่นตะลิงปิงเหล่านี้มีสรรพคุณเป็นยาทั้งสิ้นนะคะดังนั้นอยากให้ท่านไปสำรวจนะคะว่าบ้านของท่านนั้นมีอาหารอะไรที่เป็น ของดีของท่านนะคะแล้วท่านมองหาโอกาสค่ะโอกาสที่จะได้โปรโมทสิ่งเหล่านั้นซึ่งของเทศบาลเมืองปากแพรกเองนั้นเราโชคดีที่เมื่อปีที่แล้ว กระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้จัดโครงการ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นขึ้นนะคะซึ่งเปิดโอกาสนะคะให้ ทั่วประเทศนะคะได้นำอาหารของดีของแต่ละจังหวัดนั้น นำเข้ามาให้กระทรวงได้คัดเลือกนะคะซึ่งแกงส้มยวนเราก็ได้ส่งด้วยนะคะเราได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงสาธารณสุขขอโทษได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรมนะคะให้เป็นเมนูประจำจังหวัดนะคะ The Lot Taste นะคะ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นรสชาติที่หายไปนะคะซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของ คนปากแพรกคนบ้านเลี้ยงช้างอย่างมากที่เราประสบความสำเร็จนะคะจากการทำเรื่องนี้นะคะได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องต้องใช้คำนี้นะคะได้กล่องก็คือได้รับรางวัลถึง2รางวัลนะคะทั้งรางวัลอาหารเป็นยารางวัล1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นและวันนี้นะคะเราก็สามารถสร้างอาชีพให้กับชุมชนของเราอยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ ค่ะไม่ทราบท่านใดมีคำถามไหมคะเพราะเดี๋ยวท่านจะต้องดูต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาจนเกินไปมีคำถามไหมคะมีไหมคะ หนึ่งประมาณก็คือถ้วยใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะได้ถ้วยใหญ่ๆอะค่ะ ค่ะเหมือนน้ำหนึ่งขวดนะคะแกงส้มหนึ่งขวดเท่ากันค่ะ อันนี้นะคะก็จะใส่น้ำไป 400 ml นะคะจะเหลือนิดนึงประมาณนี้ค่ะ ขวดนี้มัน600นะคะหนึ่งซองเนี่ยต่อน้ำ 400 ml นะคะถ้าใส่ผักใส่หมูเราก็เบลเลอร์เลยนะคะชามใหญ่เลยนะคะอันนี้ก็อาจจะใส่ไม่หมด ถ้า คือลองชิมได้ถ้ากลัว drop นะคะท่านใส่น้ำ350ก็ได้ค่ะเพราะน้ำจากผักมันก็จะออกเองขึ้นอยู่กับว่าใส่ผักอะไรใช่ไหมคะถ้าใส่มะเขือเหลืองเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยถ้าใส่มะเขือขื่นรสชาติไม่เปลี่ยนเพราะมันไม่มีน้ำแต่ถ้าใส่พวก กวางตุ้งนะคะหรือข้าวอะไรอะแตงโมอ่อนฟักอะไรพวกเนี้ย ดอกแครอะไรเงี้ยมันจะมีน้ำออกมาผสมด้วยอาจจะเจือจางเล็กน้อยนะคะอาจจะต้องใช้น้ำ350ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะทุบเลยค่ะทุบโป๊ะนะคะเอาเม็ดออกค่ะแล้วก็หั่นครึ่งใส่ไปเลย กินทั้งเปลือกเพราะเปลือกเนี่ยแหละค่ะช่วยระบายนะคะมันไปช่วยเป็นไฟเบอร์ช่วยเรื่องของการลำไส้การทำงานของลำไส้ส่วนตัวเนื้อมะเขือช่วยเรื่องของละลายเสมหะนะคะอันนี้เป็นยาค่ะ ค่ะ
แล้วเราไม่ต้องคั้นความขื่นของเขาออก
ไม่ค่ะไม่ค่ะคนเมืองกาญกินแบบขื่นๆเพราะตัวขื่นคือยาค่ะ ตัวขื่นคือยาตัวขื่นคือมันไปละลายเสมหะไปกัดเสมหะที่อยู่ตามลำคอที่อยู่ในปอดนะคะคือ อ่าอร่อยค่ะถ้าแกงกับทำกับแกงส้มอร่อยมาก วันนี้หนูไม่ได้ทุบใส่ไปด้วยนะคะไม่มีเวลาทุบ <laughs> ค่ะถ้าทุบต้องมีข้าวสวยร้อนๆหนูก็จะขายข้าวถ้วยละ20 แกงฟรีนะคะ ค่ะมีท่านใดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวหนูจะให้พบกับท่านวิทยากรท่านต่อไปนะคะเป็นเรื่องของหมอนหลอดที่นอนหลอดนะคะป้องกันแผลกดทับในผู้ป่วยติดเตียงซึ่งไม่ต้องรอให้ติดเตียงนอนได้เลยเราจะได้ไม่ต้องติดเตียงอีกต่อไปหนูนอนอยู่ค่ะหนูนอนมา2 ปีแล้วนะคะหมอนก็ใช้จากหมอนหลอดนะคะใครที่ป่วยเนี่ยเดี๋ยวต้องฟังภูมิแพ้หลังนะคะหายทันทีเลยนะคะหายปวดเลยนะคะหนูพิสูจน์มาแล้วค่ะเอาละค่ะถ้างั้นขออนุญาตนะคะขออนุญาตเปลี่ยนขอโทษค่ะ ค่ะ ปรากฏว่าที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยจะไม่ได้นอนอาจจะได้นอนตอนนี้ก็ได้นะคะ <laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าอย่าซุ่มซ่ามนะคะไม่สวยแล้วยังซุ่มซ่ามโอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปลี่ยนวิชา อาหารเป็นยาโภชนาบำบัดนะคะ ค่ะเขาบอกว่าปัจจุบันนั้นนะคะโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นนั้นเป็นโรคที่เกิดจาก การปากเราค่ะ นะคะบอกปากเป็นประตูของสุขภาพ เกิดจากวิถีชีวิต เกิดจากการกินการอยู่นะคะ การใช้ชีวิตสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าคนสมัยก่อนนะคะ สมัย คุณพี่เนี่ยนะคะ หรือคุณยายก็คือคุณแม่เนี่ย อายุยืนนะคะ แล้วก็แทบจะไม่ป่วยไม่เจ็บกันเลยนะคะ เพราะการดำรงชีวิตอาหารการกินมันต่างกัน เมื่อก่อนเรามีปุ๋ยไหมคะ ไม่มีเนาะ แล้วมียาฆ่าหญ้าไหมคะ ไม่มี ทั้งที่หญ้าก็มีเหมือนหญ้าก็มีมา ชั่วนาตาปีแล้วนะคะ มาหลายชั่วอายุคนแล้ว แต่คนสมัยใหม่เป็นไงคะ มียาฆ่าหญ้า มีปุ๋ยนะคะ ที่ทำให้พืชผักผลไม้มันดกมันสวยนะคะ มียาฉีดให้เนื้อมันแดงนะคะ เร่งโตได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยต่อไปหนูว่าเขาเร่งคลอด ไม่ต้องเร่งคลอดตอนนี้เขามีฝากนะคะ ไม่ต้องท้องเองแล้วนะคะ ทราบไหมคะ ทราบข่าวนี้ไหมคะ ตอนนี้นะคะวงการแพทย์นะคะ ของทางฝั่งประเทศตะวันตกก็คือทางฝรั่งนั่นแหละค่ะ เขาไม่ต้องตั้งท้องเองแล้ว เขาเอาไข่นะคะ แล้วก็ที่ฟักเรียบร้อยแล้วนะคะ ผสมแล้วเรียบร้อยกับสเปิร์มแล้วเนี่ย ไปไว้ในที่ที่มีอุณหภูมินะคะ เป็นท้องเทียมอะค่ะ เหมือนกับครรภ์มารดาเลยนะคะ และให้เด็กโตในนั้น เด็กจะมีจิตใจเป็นยังไงหนูยังนึกไม่ออก เพราะว่าเราท้องอะหนูเป็นแม่คนแล้ว ตอนเราท้องเนี่ยเราคุยกับลูกเนาะ เรากอดเขาทุกวันเนาะ เราลูกเขาสัมผัสได้นะคะ เด็กในท้องเนี่ยเขารู้ว่าเรารักเขา ใจมันถึงใจกันเนาะ แล้วจากการที่แบบว่าคุณพ่อคุยกับลูก คุณแม่คุยกับลูก ลูกท้องมันสื่อถึงกันหมด หนูยังงงว่าเด็กที่มันอยู่ในไอ้ท้องเทียมมันเป็นยังไงเนาะ เนาะ ไม่อยากจะนึกเลย นี่ขนาดมันกินนมเรามันยังจะฆ่าเราเลยเด็กสมัยเนี้ย
นุ่มกว่ากัน แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วชอบบางคนบอกโอ้ยไม่ได้ชอบเชิบขี้เกียจ ตัดยาวๆจะได้เสร็จเร็ว ไม่ใช่นะคะไม่ใช่แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะทีนี้การนอนหมอนชนิดนี้เนี่ยมันจะเป็นไปตามสรีระ ถามว่ามันยุบแล้วมันพองไหม พลาสติกเนี่ยเวลาเรากดเวลาเราปล่อยมันก็ยืดออกใช่ไหมใช่ไหมคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันบางคนถามว่าใช้นานเท่าไหร่มันถึงจะแตกใช้นานเท่าไหร่มันถึงจะใช้ไม่ได้ใช้ไปเถอะค่ะ เวลาเราถึงเวลาที่เราจะต้องล้างถามว่าเราจะต้องซักไหมหมอนเนี่ยใช้ไประยะหนึ่งก็ต้องซักถูกไหมคะเวลาผู้ป่วยนอนน้ำเชื่อมไหล รับ น้ำเชื่อมหกมาหมอนมันก็มีกลิ่นอยู่แล้วเราก็ต้องล้างใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเราทำหมอนมาเนี่ย เราทำเป็นซิป ทำเป็นซิปเลยเวลาเทออกมาล้างเอาเจ้าตัวนี้ไปล้างเหมือน ล้างผงซักฟอกนึกออกไหมคะล้างน้ำสะอาดล้างสะอาดล้างสะอาดแล้วก็ไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วไปตากพอมันแห้งก็กลับมาใส่ใหม่ ในขั้นตอนนี้ค่ะเราก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นหลอดเก็บ คือเราเก็บมาจากทุกสารทิศนะคะ คุณภาพของหลอดไม่เสมอกัน เราก็มาดูว่าอ๋อถ้าแตกก็คัดออก คราวนี้แหละเจ้าได้เป็นขยะแน่ๆ นะคะ แต่ถามว่าใช่ทั้งหมดไหม ไม่ใช่ นะคะ ถ้าหลอดบางๆมันก็อาจจะแตกเร็ว แต่มันก็อยู่ได้นานนับปี นะคะ เป็นปีๆ แล้วก็ทำความสะอาดก็ง่าย อย่างหมอนเนี่ยเอาเข้าเครื่องซักผ้าได้เลย ให้มันเหวี่ยงอยู่ในเครื่องนะคะ แล้วมันไม่หนักด้วย นะคะ แต่ที่นอนเท่านั้นแหละไม่ได้ ที่นอนเนี่ยตอนนี้ป้าก็ทำเป็นซิป ถามว่าทำไมจึงทำเป็นซิป เวลาเราถอดซัก มันง่าย เรารูดซิปแล้วเราก็เทมันออกมาใช่ไหมคะ บางคนถามว่าถ้ายัดเป็นแท่งกลมๆ ใส่เข้าไปทีละช่องละช่องละช่องได้ไหม เหมือนเย็บไส้หมอนข้างอ่ะ นึกออกไหมคะ ป้าบอกไม่ได้ ถ้าเราเย็บเป็นแท่งกลมๆ มันจะไหลไปไม่ทั่ว นะคะ แต่บางคนก็ถามว่าที่นอนเนี่ยเราไม่เย็บร่องได้ไหม ไม่ได้ ถามว่าทำไมไม่ได้ ถ้าเย็บเป็นผืนใหญ่ๆ มันพลิกตัวคนไข้แล้วมันเป็นไงคะ มันจะปลิ้นหนีตัวคนไข้ใช่ไหมคะ เขาเลยต้องเย็บเป็นร่องๆนะคะ ต้องเย็บเป็นร่องๆ นะคะเย็บเป็นร่องๆนะคะ แล้วก็เพื่อกันไม่ให้มันหนี เดี๋ยวถ้าเราจะให้ท่านได้ลองนอนนะคะ ว่ามันแข็งมันนิ่มจริงไหม ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราทำเบาะขนาดใหญ่ เอาไว้วางอันนี้ค่ะ ไว้วางในรถผู้พิการ ที่เขาต้องนั่งวีลแชร์นานๆ เพราะมันจะไม่ร้อน นะคะ มันจะไม่อับชื้น นะคะ เพราะว่ามันมีรูพรุนใช่ไหม เป็นรูพรุนของหลอด ทีนี้เขาบอกว่าจากงานวิจัยนะคะ พบว่าในผู้หญิง ที่รอคลอด คือ เจ็บท้องไปโรงพยาบาล เขาทดลองว่าให้ใช้หมอนแบบนี้พยุงท้อง พยุงหลัง เขาบอกว่าจะช่วยให้ผู้หญิง ที่รอคลอดท่านนั้นน่ะ รู้สึกสบายขึ้น อันนี้เขาทำวิจัยไว้นะคะ กับในรายของผู้สูงอายุที่นอนหลับแล้ว หลับไม่สนิทนะคะ เขาจะมีกลิ่นกลิ่นหนึ่ง นะคะ ที่ช่วยให้หลับสบาย หลับสบายในที่นี้ไม่ใช่ฉีดปุ๊บแล้วหลับปั๊บไม่ใช่นะคะ มันเป็นกลิ่นที่นอนแล้วช่วยให้ เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก็คือกลิ่นว่านมหาหงส์ เดี๋ยวเราจะลองฉีดให้นะคะ ท่านใดที่ไม่รังเกียจน้ำหอมนะคะ ก็ยื่นมือไว้นะคะ เดี๋ยวจะฉีดให้ ลองดมดูนะคะ อันเนี้ยกลิ่นว่านมหาหงส์มันมีงานวิจัยนะคะ ป้าจะอ้างอิงงานวิจัยเพราะว่า
เมื่อย ง่วงนอน
อย่างเขาบอกว่าหมอหลอดกาแฟเทคแคร์แม่รอคลอด อันนี้ของศูนย์อนามัยที่ 5 ราชบุรีเขาทำไว้ นะคะ ส่วนเรื่องของการลดแผลกดทับ อันนี้ของ รพสตนะคะบ้านโคกตะเคียนงามที่ฉะเชิงเทรา กับ กลิ่นว่านมหาหงส์ช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนหลับสำหรับผู้สูงอายุอันนี้ของโรงพยาบาลเบตงจังหวัดยะลา
อือหือ
ท่านสามารถจะสืบค้นได้นะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะทีนี้
หอม
เดี๋ยวเราจะให้ท่านลองนอนนะคะ อย่าลืมหลับเลยนะคะเพราะเดี๋ยวต้องไปทานข้าว นะคะอย่าเพิ่งหลับเลยนะคะบางท่านบอกยังไม่ทันได้กลิ่นก็หลับแล้วนะคะมาลองนะคะมาลองสัมผัสนะคะ เรามีเอกสารแนะนำการทำให้ไปแล้วนะคะกับผู้ประสานงานนะคะมีเอกสารมาสัมผัสได้เลยค่ะว่า
เดี๋ยว
ได้ค่ะได้ จับหมอนได้จับป้าไม่ได้นะคะป้าเหี่ยวเหี่ยว ค่ะใช่ค่ะ นะคะ
แกงส้มยวนพริกแกงส้มยวน จะลองเอาไปแกงดูนะคะ
เอาไปแกงที่วันพระน่ะแล้วก็เราลองไปกินกันที่ทำงานที่
ที่วันพระ
เออเออ แล้วเวลานั้นเอาซองมา
หมอนหกมันจะซักไม่ได้ ค่ะคือถ้าหมอน
สบายไหม
อันนั้น 1 เซนอันนั้น1
หกเนี่ย
เซนนิ่มไหมคะหมอนหมอน
มันก็ได้อยู่หรอกนะแต่ว่า
หมอนนะคะหมอน 1 เซน
มันยัดให้แน่นมันยัดยากอยู่เพราะเราต้องเย็บมือใช่ไหมหมอนหกเนี่ยมันจะเย็บด้วยมือหมดเลยใช่ไหม
นิ่มไหมคะ
โอ
คะ
้
ค่ะอันนี้จะเป็นเบาะรองนั่งเบาะรองนั่งอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นหมอน หนุนอันนี้จะเป็นไส้หมอนนะคะแล้วอันนี้เป็นปลอกหมอน เนี่ยเราขายอยู่100คือซื้อไม่ซื้อป้าไม่ว่าแต่ว่าป้าอยากจะบอกว่าเนี่ยป้าทำเป็นซิป ทำเป็นซิปก็รูด กรอกลงไปในหมอนเนี่ยเราจะใช้หลอดอยู่ที่น้ำหนักประมาณ1 กิโล นะคะ ซื้อหลอดใหม่ก็ได้แต่มันจะขาดประโยชน์ข้อที่1ก็คือลดขยะแต่อย่างอื่นยังอยู่ครบนะคะนั่นคือหลอดใหม่แต่ถ้าเราจะมุ่งเน้นว่าเราจะลดขยะเราก็ไปเก็บหลอดเก่ามานะคะ ยัดเลยค่ะอย่าถาม ยัดเต็มที่เลยนะคะ แต่ถ้าท่านจะทำขายท่านจะต้องรู้ว่าท่านใช้ไปเท่าไหร่ไม่งั้นเราคำนวณต้นทุนไม่ถูก ใช่ค่ะต้นทุนแต่ถ้าเราทำใช้เองอ่ะเต็มที่
ศึกษาดูงานก็จบไปแล้ว อีกหนึ่งคอร์สนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งคอร์สนะคะ เดี๋ยว ให้เพื่อนๆติดตามนะคะ